จริงๆแรงบันดาลใจเกิดมาจากเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หลังจากที่เราลงมาทำงานเรื่อง เกษตรกับชุมชนเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด ในพื้นที่เลยก็คือ ของเหลือทางการเกษตร ระหว่างที่เราเห็นของเหลือทางการเกษตรเลยเกิดไอเดียว่าเราทำไมไม่แปรรูปของเหลือเหล่านั้นให้เป็นของต่างๆ หรือเป็น product ใหม่ๆ เกิดขึ้น ในกระบวนการของ BCG ที่เราได้สอดคล้องในเรื่องของผลกระทบเชิงบวกนะครับ เช่น ดินน้ำป่า และก็ทรัพยากรที่เหลือ เราได้สอดคล้องในกระบวนการที่ มุ่งเน้นเรื่องของปากท้อง เรื่องอาชีพ เรื่องความยั่งยืนและก็น้ำ นอกจาก BCG แล้วยังสอดคล้องนำไปจนถึง SDG Goal 17 ข้อที่เป็นเรื่องของ การยกระดับคุณภาพชีวิตครับ หลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิสัมมาชีพที่ผ่านมา 1 ปีนี้ บนกรมแฮปปี้ฟาร์มและก็ผมด้วยก่อข้างในรุ่งสันเทียนเนี่ยได้เดินทางไปสอนจากทั่วประเทศเลย รวมถึงประเทศลาวและก็บางประเทศ BCG วันนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนแค่บ้านเราแล้วครับ กลายเป็นว่าเป็นเรื่องปากท้อง เรื่องการสร้างมูลค่า สร้างขุมกำลังของชาวบ้านที่จะต้องแปรรูปทรัพยากรให้เกิดมูลค่าสูงสุดที่สำคัญครับซอฟต์พาวเวอร์มาแรงมาก BCG ก็สอดคล้อง 100% ถ้ากระบวนการต่างๆ เหล่านี้ได้ผ่านการคัดกรองหรือผ่านการส่งเสริม คุณภาพชีวิตของชาวบ้าน และก็กลุ่มคนต่างๆ มีคุณภาพที่ดีขึ้นแน่นอนครับ